สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ YouTube ช่อง Praw Property นะคะ วันนี้แพรวจะพามารีวิวบ้านค่ะ โครงการนี้นะคะจะชื่อว่าโครงการหมู่เก้าคันทรีโฮมนะคะ พิกัดจะอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ โครงการจะอยู่ ตรงสี่แยกภัทระนะคะ หรือว่าก่อนจะถึงสนามช้างนะคะ เส้นด้านหลังสนามรถแข่งนะคะ ห่างจากเมืองบุรีรัมย์ออกมาประมาณหกกิโลค่ะ ห่างจากสนามช้างนะคะ ประมาณสามกิโลค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณห้าโมงเย็นได้แล้วค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านแถบ A นะคะ หันหน้าออกทางทิศตะวันออกนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงบ่ายเนี่ยแดดจะไปอยู่ที่หลังบ้านนะคะ ก็จะไม่ร้อนนะคะ หลังนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมโอน มีเจ้าของแล้วด้วยค่ะ ตอนนี้กำลังยื่นกู้ธนาคารนะคะ อนุมัติเบื้องต้นมาแล้วค่ะ เหลือแค่ประเมินนะคะ มาประเมินบ้านนะคะ สามารถจอดรถนะคะในบ้านนะคะได้สองคันเลยค่ะ หรือจริงๆสามคันก็ได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องจอดต่อท้ายกันนะนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพื้นที่สวนหน้าบ้านนะคะ บ้านสวยมากค่ะลูกค้า สวยไม่พอนะคะ บรรยากาศดีด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านแบบ B นะคะ ซึ่งจะเป็นเฟสแรกนะคะที่โครงการสร้างขายนะคะ แท็บ A เนี่ยจะเป็นแบบบ้านแบบใหม่นะคะ จะเป็นแบบบ้านที่มีเพิ่มขึ้นมานะคะของเฟสสองนะคะ ก็จะมีความมินิมอลเข้ามานะคะ อ่าฮะ เฟสสองนะคะจะมีทั้งหมดนะคะสิบหกหลังนะคะ มีทั้งแบบ A แล้วก็แบบ B นะคะ แบบนี้จะเป็นแบบที่ โครงการ เพิ่มเข้ามานะคะ เพื่อให้เป็นตัวเลือกนะคะ ก็จะมีความเป็นมินิมอลอาจจะเหมาะกับคนที่ ทันสมัยมากขึ้นนะคะสำหรับยุคนี้ แต่จริงๆก็ไม่ใช่ว่าแบบ B ไม่สวยนะคะ อันนี้ปูหญ้าให้ด้วยนะคะ เนื้อที่เริ่มต้นนะคะของแท็บ A เนี่ยก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ ตารางวานะคะ ราคาขายจะอยู่ที่ประมาณอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนบาทค่ะ เนื้อที่ส่วนที่เพิ่มนะคะ โครงการคิดตารางวาละ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ เดี๋ยวแผวแพนให้ดูก่อนนะคะ แพนให้ดูรอบๆ ผ่านไปสองนาทีแล้วยังไม่ได้เข้าไปในบ้านเลย บรรยากาศดีจริงๆเลยค่ะ ห้องโถงนะคะ ห้องโถงจะมีลักษณะเป็นตัว L นะคะ แดดจะส่องมาจากทางด้านหลังนะคะของบ้าน เพราะว่าหน้าบ้านหันทางทิศตะวันออก เพราะฉะนั้นช่วงบ่ายไปเนี่ย อากาศก็จะไม่ร้อนนะคะ หน้าบ้านจะร่มนะคะ ลักษณะของห้องโถงจะเป็นลักษณะของตัว L แถบบ้านเนี่ยก็จะเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็มีห้องครัวด้วย อันนี้แพลวแพลวแพนให้ดูห้องโถงกว้างๆนะคะ เดี๋ยวแพรจะพาเข้าไปดูห้องนอนห้องแรกนะคะ ที่มีห้องน้ำในตัวนะคะ ก็จะเป็นห้องนี้ ในส่วนของวัสดุประตูนะคะ โครงการใช้เป็น ยู พี วี ซี นะคะ เพราะฉะนั้นหน้าฝนลูกค้าไม่ต้องห่วงว่า จะมีความชื้นและจะทำให้ประตูพอง อันนี้เป็นการลดปัญหาที่อาจจะเคยเกิดขึ้นนะคะ ของโครงการที่ใช้ประตูไม้ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนห้องแรกนะคะ ที่จะมีห้องน้ำในตัว จะบอกว่ากระจกเยอะแล้วมันทำให้ บ้านดูโปร่ง แล้วก็เวลาเราเปิดกระจกเพื่อรับลมเนี่ย อากาศดีมากเลยค่ะ เอาจริงๆ มันทำให้บ้านแบบ บ้านไม่ร้อนนะคะ อ่า อันนี้วิวจากทางหน้าบ้าน ฝั่งตรงข้ามจะเป็นแบบบ้านแบบ เป็นแบบบ้านแบบ B นะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะ ของห้องนอนนะคะ ก็จะถูก มีซิงค์นะคะ แล้วก็มีชักโครก สุขภัณฑ์เนี่ยเราใช้ของ คอตโต้นะคะ เดี๋ยวแพนให้ดู เห็นชัดไหมเนี่ย อ่า โอเค แล้วก็ในเรื่องของ ฝักบัวก็ติดเป็นแบบ shower ให้ แล้วก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้เลย เพราะว่าไม่อยากให้ลูกค้ามาจอดทีหลัง เดี๋ยวมันจะไม่สวย กระเบื้องก็มีการปูจนชิดผนังนะคะ ทั้งหมดของห้องน้ำ ส่วนในตัวพื้นเนี่ยตัวนี้ก็จะมีความหยาบนิดนึงนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเวลาเดินเข้ามาเนี่ยจะได้ไม่ลื่นนะคะ แล้วก็ ระดับของ ห้องน้ำเนี่ยก็มีการทำระดับให้เป็นเหมือนแยกส่วนเปียกส่วนแห้ง สามารถจะมาติดเป็นกระจกเพิ่มหรือว่า จะใส่เป็นม่านกั้นก็ได้นะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถทำเพิ่มได้นะคะ ส่วนช่องลมก็จะอยู่ตรงนี้เลย โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องที่สองนะคะ ที่จะต้องสมาชิกในบ้านเนี่ยใช้ร่วมกันนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนค่ะ อีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องนอนที่สองผ่านมาแล้วนะคะ ขออภัยเมื่อกี้มัวแต่แพนให้ดูลืมอธิบาย อันนี้เป็นห้องนอนที่สามแล้วนะคะ บ้านจะมีทั้งหมดสามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ ถัดจากห้องนอนที่สามมาก็จะเป็นในส่วนของครัว ซึ่งก็จะทำเป็นประตูบานสไลด์ตรงนี้ให้ เพื่อปิดเวลาที่ทำกับข้าวอาจจะมีกินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือสามารถแบบลูกค้าเปิดประตูออกมาเนาะ สมมุติว่าจะแต่งบ้านใช่ไหมคะ อันนี้เป็นครัว ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้เลย จะไม่กระทบในส่วนของห้องรับแขกที่อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าห้องรับแขกกว้างมาก อ่า เดี๋ยวแพรวพามาดู ส่วนครัวนะคะ ก็ทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีช่องระบายอากาศนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าอยากทำครัวต่อให้เป็น เอ่อ เป็น เป็นครัวไทยอะนะคะ ก็สามารถติดเครื่องดูดควันนะคะ เพิ่มได้เลย ทำในบ้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องแยกมาทำครัวนอก อันนี้ก็จะมาเป็นพื้นที่หลังบ้านนะคะ ก็คือโครงการแถมปั๊มน้ำถังสำรองน้ำให้ด้วยนะคะ หลังบ้านคือเหลือเยอะมาก น่าจะสามเมตรได้ อันนี้บริเวณรอบบ้านนะคะ ไม่อึดอัดนะคะ ขนาดหลังนี้ เก้าสิบ ตารางวานะ มีพื้นที่มากที่สุดน่าจะอยู่ประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยสิบ ตารางวา ถ้าแพลวจำไม่ผิดนะคะ ถ้าผิดก็คาดเคลื่อนตัวเลขสักหนึ่งหรือสองนี่แหละค่ะ ขออภัยนะคะ บางหลังที่เนื้อที่เยอะที่สุดนะนะคะ เพราะบางทีลูกค้าแบบบางคนอาจจะแบบอยากได้พื้นที่ที่มากกว่านี้ เออ โครงการมีไหม มีค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณพื้นที่รอบๆบ้านนะคะ บ้านหลังข้างๆนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะคะ ธนาคารอนุมัติแล้วเหมือนกันนะคะ รอแค่ธนาคารมาถ่ายรูปนะคะ น่าจะได้โอนประมาณ ถ้าอย่างเร็วก็สิ้นเดือนนี้อย่างช้าก็ประมาณวันที่สิบเดือนหน้า ทั้งสองหลังนี้เลยนะคะ ฮ่าราคาหลังนี้นะคะอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนนะคะ อันนี้คือลูกค้าซื้อไปแล้วเนื้อที่ เก้าสิบ ตารางวา อันนี้เป็นแถบแบบบ้านแบบ A นะคะ ฮ่าเดี๋ยวแพนให้ดูหลายๆมุม แล้วก็โครงการเรานะคะก็คือจะไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ แต่ว่าจะเป็นโครงการจัดสรรนะคะ ซึ่งผ่านการจดทะเบียนจัดสรรจากกรมสำนักงานที่ดินแล้วนะคะ แต่จะเป็นเป็นจัดสรรขนาดเล็กพิเศษค่ะ ก็เลยจะไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ ก็คือลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยไม่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายรายเดือนเพิ่ม ถนนทางหน้าหน้าบ้านนี่ก็คือกว้าง แปด เมตรนะคะ โครงการติดในส่วนของไฟโซลาร์เซลล์ ให้หมดเลยกับถนนเมนหลักนะคะ อ่าโอเคค่ะ ลูกค้าคนไหนนะคะสนใจนะคะอยากเข้าชมนะคะ โครงการหมู่เก้าคันทรีโฮมนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Praw Property เลยนะคะ หรือว่าจะติดต่อผ่านเพจหมู่เก้าคันทรีโฮมก็ได้ค่ะ ติดต่อผ่านใครก็เหมือนกันนะคะ ได้ราคาเท่ากันค่ะ ขอบคุณโครงการมากๆเลยนะคะ ที่ให้แพรเป็นตัวแทนขายนะคะอ่าฮะก็วันนี้แพรพามารีวิวนะคะ ในส่วนของแบบบ้านแท็บ A ของโครงการหมู่เก้าคันทรีโฮมเฟสสองนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ Subscribe นะคะ YouTube นะคะ ช่อง Praw Property นะคะ จะได้เห็นเป็น See First นะคะ เบอร์โทรนะคะที่สามารถติดต่อได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ นะคะ เก้า ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า หก นะคะ ไลน์ ไอ ดี แพลก็เป็นเบอร์นี้เหมือนกันค่ะ สามารถกด member นะคะ แล้ว add ไลน์นะคะ มาสอบถามรายละเอียดหรือข้อมูลเกี่ยวกับการยื่นกู้ธนาคารนะคะได้เลย เพราะว่าแพลเนี่ยดูแลเรื่องการกู้เงินให้ด้วยนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะ สกรีนไม่ผ่านไม่มีความเป็นไปได้ในการที่จะซื้อได้เนี่ย ก็จะไม่ได้ทำสัญญาซื้อขายให้นะคะ จะได้ไม่เสียเวลากันทั้งสองฝ่ายนะคะ ลูกค้าคนไหนสามารถติดต่อได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ